พ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกคนพี่น้อง ไปสิออกเดินทางแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งยายนี่ก่อนพี่น้อง โอ้ย ผมโบกมือบายบายเลย <laughs> โบกมือ เฮ็ดหยังกิน หืม ต้มหมี่บ่ เพิ่นต้มหมี่พี่น้อง ตื่นแล้วบ่ มาเหล็ก
มาดีนะซุยนะลูก
อ่ะ สบายดีเด้อลูก เออ น้องเดือน โอ้ย
สบายดีนะลูก
เสื้อกะขาดพี่น้องเอ้ย พู้นแหละ มีโอกาสจังสิได้มาหาใหม่
เออ สาธุ
สิพากันต้มหมี่กินข้าวบ่
เออ
<coughs> อันนี้ขีดตะไคร้เพิ่นน่ะอยู่ตะลุ่มพี่น้องเอ้ย ต้มหมี่กินข้าว เฮาก็สิได้เมือแหละพี่น้อง ก็สิเมือก็มาบอกเพิ่นพี่น้อง เฮาก็ดีใจเนาะที่ได้อันซอยเนาะพี่น้อง ได้ซอย ได้เป็นสะพานบุญให้อันพ่อแม่พี่น้องทางประเทศไทยเนาะ ว่าสิเป็นพี่น้อย แล้วก็น้าเล็ก แล้วก็หลวงพี่เนาะ แล้วก็พี่พาง แล้วก็พี่ทางระยองเนาะ แล้วก็ทุกๆพี่หั้นแหละพี่น้องที่เพิ่นฝากมาช่วย เฮาก็ดีใจหลายได้ช่วยส่ำนี้ก็ถือว่าดีใจหลาย เออ ข้าวเสื่องเมียนนี่พี่บ่ เออ หัวหน้ายังนอน <laughs> เออ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เป็นหยังเดิกนอนโลด นอนโลด บ่ได้ว่าพี่จัง รถเขาเจ้าอันน่ะได้
ไปการคิดนะแม่ มันคืออะไรนะ ไปการคิด
สิเพิ่นก็ไปก้านกบก้านเขียดให้พี่น้องเอ้ย
ใกล้เดินน่ะไป ลงลูกตะลี่
ไปแล้ว
นี่นิดหน่อยนิด
นั่งกับตัวเลย
<laughs> เออ สิพากันต้มมาม่ากินกับเขาพี่น้องเอ้ย เออ เขากับอีร้อยอย่างนี้แต่เฮือนเด้อลูก จนว่าเขาสิมาลักได้
เออ ก็หก
มีอยู่บ่ผู้ลักเขา สมมุติว่าได้เขาได้น้ำนี่
ฮะ บ่มี
บ่เคยมีบ่
บ่เคยมี
ได้ว่าเฮือนมีประต่างประตูแล้วเขาสิมาลักมาเล็มนะ บ่มีเนาะ
บ่เคยมี
บ่เคยมีประวัติลักเขาลักน้ำแต่ว่า
เออ
พอได้ยื้อกันไป เพิ่นก็ได้กระสอบหนึ่งกับครึ่งพู้นล่ะพี่น้อง คันรวมใส่กันเนาะ สอบหนึ่งกับครึ่งพี่น้องเอ้ย เขาก็ดี มื้อนี้สิเริ่มไปทำงานต่อแม่นบ่ สวยจักหน่อยนี่แม่นไปแล้วนี่แม่นบ่ เฮามีเขาแล้วเฮาก็ต้องมีเงินเนาะ พอได้เหือมแฮไว้ในทงในไถ่หั้นแหละ เฮามีลูกมีเต้าเฮ็ดแนวใด สู้ไปยาย ไปลงไปต้มหม้อฮ้อนแล้วลงมา
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้ว ปีหน้าปีในพุ้นแหละจังสิมายามใหม่ สิมาเยี่ยมยามใหม่ เบิ่งเพิ่นต้มมาม่าพี่น้องเอ้ย รสสุกี้
แกงฮะ เขาชอบกินนะ
กินเบิดทุกคนบ่นี่
เออ
ในครอบครัว กินกับข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่
แซ่บได้รสนี่นะ
แซ่บนะ
มันออกหวานๆมันเป็นรสสุกี้
ใช่ เออ
ได้ใช่แน่
ใส่ไข่แน่กินกับข้าว ลงมาแล้วลูกจักสองหน่วย
เอาลงมาเถอะ
เอาซ้ำด้วยปะ
เออ
เอาสองหน่วยก็ได้ลูกมันจัง กินกับข้าวมันจังแซ่บ
คุณค่อนไข่
ทำมาอยู่เท่านี้ก็ได้ อืม
มันได้มันพอทิ้งเอาไป อันนี้ก็ถ้วยไผ่ถ้วยมันได้นะ
อืม
มันสุกเป็นไผ่บน
อืม ตักให้ถ้วยไผถ้วยมันบ่
ฉันยับเดียว
อืม
ถ้วยไผ่ถ้วยมัน ทางเลย ใช่อยู่ร้านไหนนะถ้วย
อืม
พอแล้ว
เฮาสิว่าน้ำมันจากหน่อยโพด
ใช่อยู่ที่บ้านใช่
มันจะออกทรงเอเล่ อืม โอ้ยงับขากันนะลูกอีปิขาด <laughs> อาหารเช้าพี่น้องเอ้ย วิถีทีวีชีวิตเนาะพี่น้อง ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร พอพื้นห้องนงห้องน้ำก็ไคแหน่แต่ป่าใกล้พี่น้องแล่นเข้าป่าหัวเฮือนนั่นแล้ว ปวดท้องปวดหยังก็แล่นเข้าป่าหัวเฮือนแล้วก็แล้วเนาะ
โอ้
ห้องน้ำประจำไปห้องน้ำประจำมันทางบ่ได้เด้พี่น้องไปทางนี่ก็เบิดแล้ว
ดินทางนั้นนะตัวนะ
<laughs> หือ
ของเขา
ของเขาบ่
ของเขาที่สนามเขาแม่นของเขา
อืม
ของเขา
โอ้เสียงน้องอีห้อง ห้องว่ากวากแล้วหมู่สิเมื่อปะแล้ว
พอจะให้เจ้าไปเห็นเดินแต่พ่อจะอยู่ค่ะ
บ่
เป็นแค่อยู่ผาเลยนะเจ้ยเกอผาตีนผานะ บรรยากาศดีอยู่ได้อยู่ไหน
อยู่ไห อยู่ในไหดอก
มาปีหน้ากันยังเจ้าเข้าไปพุ่นละ
เออมาปีหน้าพุ่นแหละจั่งสิไปเยี่ยมไปยาม
โอ้ยปีหน้ากะไม่ได้ไกลไปได้ได้ไห
เออพาสลีป้าไปแล้ว
บ่
เออข้าเจ้าลืมเจ้ากันยางมาคนเดียวก็ได้ข้าเจ้าลืม
มาปีหน้านี่แม่นบ่เห็นแล้วแม่นบ่อยู่นี่
บ่เห็นแหน่
แม่นไปอยู่ผาแล้ว
เออไปอยู่โดดเลย
เอาไปแป้นี่ก็ไปเอฟ
เฮือนนี่ก็ม้างบ่ได้เนาะ
มา
เขาบอกไอ้หมาทำที่ดินเขา ดินเขาบ่อนอัน มันยาโคนี้นะไม่
อืมเอ้ยเว้ากับแม่หมองๆ
หาตัวต่ออันหนึ่งแต่นั้น
อีหล่าสิบ่ได้เรียนเลยแล้วนะลูกไปอยู่ผาแห่งก็ไกลแล้วเนาะ ปึกเบิดทุกคนแหล้ว
ยางออกคนเดียวก็ได้
หึ
ยางออกมาเล่นน้ำมูกก็ได้
อืม
ยาต่อเขาแล้วขึ้นฮอดหมู่แล้วนางสุย
ให้เขาย่างย่างออกมามื้อใดเขาอันนั้นเขาไปอยู่เฮิงเขาก็สิค่อยชินไปดอก
เออ เออ
เคยอยู่นำหมู่เนาะ
อืม
พอดอกไปอยู่ตีนผา
โอ้
อยู่ตีนผาอยู่กับแม่ <laughs> อยู่กับพ่อบ่มีหมู่เลยอยู่พู้นเล่นนำกันแหละสามอ้ายน้อง คันลูกผู้เดียวน่ะเต็กยังว่ามีสามอ้ายน้อง
บ่มีหมู่ก็ ยังมีอยู่หมู่ ทำเขาเนินท่าก็เกอเดียวหายอ่ะ
เออ ให้เขาออกนอนนาก็มีหมู่อยู่บ่ลูกอืม
เข้าไป
มีหมู่
เขาไปเมื่อหายเพิ่นนั่งซื้อไปมาหายแล้วเขาก็แวะดินน้ำเนาะ
โอ้
เขาไปมาหายเขาก็แวะดินน้ำเนาะ
อืม เพิ่งไปได้เสียนย้ายออกไปนี่
วิทย์หน้าพลพุ่นละ
เออวิทย์หน้าพ้นแล้วก็แม่นออกแล้วเนาะนี่
วิทย์หน้าพลเพิ่นน่ะคือเกี่ยวเขา เพราะว่าเขาสิมาแต่ไทยนาปีหน้าเขาก็มา
เออ
มาเขาสิดุดนี่เด้
อืม
ให้แต่เฮาใจเขาให้ออกปีนี้แล้วแต่เฮาขอ
อืม
อ่ะไก่เด้จีในไอ้มันไปเลยจ้ะ
ไก่ก็ไปอยู่ป่าอยู่ดงพุ่นล่ะ
เออแล้วขออยู่ซะก่อน
เออแต่เฮาขออยู่ก่อนเฮา
อืม ขุดค้นออกไปไปปลูกใหม่
เออ
ไก่จ้าบ่
ใครดอก ป่านนี้ไปทำงานก็เก็บเงินเตรียมม้างหั้นแหละ
เออ
เตรียมม้างออกไป คันซั้นสิบ่มีบ่อนนอนให้ลูกได้
ควันมันคือ
บ่เป็นหยังบ่เป็นควันไปบ่ จักโมงนี่สิไปทำงานต่อน่ะ
กินข้าวก็ไปล่ะ
อืม นางเดือนอยู่เรือนบ่ลูกเผาเรือนเด้อลูกเด้ออย่าหนีไปไสย้านหมู่มาลักข้าวเด้อ
ควายก็ไปนี่เนาะบางทีก็หนีได้อย่าลินได้
บ่
บ่เห็นหมู่มาลินก็ไปลินนั่นแหละก็ได้
อืม
น่าจะโตกบมาหมอเพิ่น
สอง
น่าชมนั่นคือ
ได้สามตัว ให้ลุงแอนตัวนึง ลุงมีจังก็มาหูเกอเหินยาตอง
โอ้
ตัวนึง
อ่ะเฮาก็สิได้เมื่อแหละมันสวยแหละเมื่อก่อนเด้อเอ้ย
เออสาธุน้องเสือ
เออ
เดินทางปลอดภัยได้
สาธุ
อยู่ดีไม่แห้งนะคิดฮอดเด้อ
สาธุเออคิดฮอดคือกัน เดี๋ยวมารู้จักกันก็คิดฮอดกันล่ะเนาะ ปีหน้าผู้ใดจังมาหาใหม่เด้อ เออโอ้ยไปอยู่พากันอย่าลืมคอเด้อเผื่อถือสามโตแล้วไปเยี่ยมแน่ เออ เออ <laughs> ถึงเลขสามโตแล้วสิไปเยี่ยมเด้อเพิ่นว่า คันบ่ถือนี่คือสิบ่ได้ไปนะเนาะ สมมุติถือพันกีบได้สเลขสามโตสิไปบ่ บ่ <laughs> ถือ ไป
บ่นะบอกแม่เอาตัวในหม้อเอาประตูน่ะ
เอาว่าข้าวปุ้นแห้งนี่
บ่เขาจะไปซื้อเอาใหม่อยู่ปะน้ำก็ได้
เดี๋ยว
อีร้อยอยู่นี่บ่ลูก บ่เมื่อสั่งเด้อ น้ำลุงอยู่น้ำป่าเด้อ
อยู่นั่น
แม่สิซื้อนมผากมาให้ดอกกับข้าว
เออ
เอากระนังเท่าในนี่นะคะ
หอนอยู่บ่เนาะ
สมมติ
หอนอยู่บ่เหินนี่
ถามว่าชุบเจ้าน่ะสิได้กินหยังหั่นแหละ
เอากระเพราเลยวันนี้
เออเผาก็อยู่จังซี่แหละนี่ได้กินหยังบัดนี้
นั่นชุยตอนมักคำทานยังน้อยตอนอายังน้อยอ่ะ อย่าไปซ่อน
หายเดียว
หายเดี๋ยวค่อยละเสืออยู่ค่อยจะเป็นเบะ
อืม
อยู่เพิ่นเอาเว้าเดี๋ยวอยู่เพิ่นเอาผู้นั้นเอาผู้นี้เอาผู้นั้นเอาอยู่
โอ้ย
อันนี้ตื่นมาก็ไม่ได้นั่งผู้นึงว่านั้นผู้นึงว่านี้
ไปอย่าง
เพิ่นตามคือเฮือคือเฮือนเพิ่นว่าสมองกูจนเคลื่อนเพิ่นว่า
กำไม่ก้ม
ทางบ้านทางเมืองนี่อีเอ้ย
บ่มันจะไปโอนกันเลย
จะได้ยังไป
ลงกันขี่รถไปเพราะขาล่มหันล่ะ
บ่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 ยายบรีไปเอ้ย
หายหนูหายหนูหาย
โอ้
ตาหน้ามึงยังสิกินข้าวบ่
บ่แล้วเฮาพอแล้วได้
ไป
กินแล้วเด้
ไปแล้วพี่น้องเมื่อก่อน
เม็ดเชี่ยวแป้ง